อย่าลืมนะ
อ่า
ห้อยหลวงพ่อโสธร ที่มีที่บ้านก็ได้นะครับที่มีที่บ้านก็ได้แต่ถ้ายังไม่มี
ค่ะ
หลวงพ่อโสธรที่อาจารย์บุญสุภาร่วมสร้างขึ้นมาผมก็ไปร่วมอยู่ในพิธีนี้ด้วยนะครับรุ่น109ปีกรมตำรวจเนี่ย
ค่ะค่ะ
ปลูกเสก5วาระ
อ๋อ
5วัด
ค่ะค่ะ
5 วัดที่วัดของพระที่ลอยน้ำมาทั้ง5วัดพิธียิ่งใหญ่มากมายนะครับดูจากคลิปของเราที่มีอยู่ในรายการต่อเนื่องก็ได้
อืม อืมอืมอืม
ไม่ใช่ทำขึ้นมาแบบ ทำเล่นๆอ่ะ
ค่ะ
เรื่องนี้เนื่องจากผมกับอาจารย์บุญสุภานับถือหลวงพ่อโสธรมากนะครับ
ค่ะค่ะ
ใบดวงที่เห็นในรูปนี้นะครับ เราเอาไปทำพิธีวัดโสธรครั้งแรกเลย
อ๋อ
เมื่อประมาณสัก10 ปีก่อนนะครับ
ค่ะแผ่นดวง
แผ่นดวงเนี่ยครับ
ที่ให้ลูกค้าเนี่ยนะคะ
ที่ ให้คนลูกดวงทั้งหลายที่มาดูเนี่ย
อา ค่ะค่ะทำพิธี
เข้าพิธีที่วัดที่บนเรือที่หลวงพ่อโสธรลอยนะ
อ๋อ
แห่หลวงพ่อโสธรนะครับ ผมเป็นคนยกเข้าไปทำเอง นะครับดังนั้นเนี่ยเรานับถือมากดังนั้นเราสร้างหลวงพ่อโสธรเนี่ย
อ๋อ
เราทำด้วยจิตใจบริสุทธิ์จริงๆนะครับ
อืมอืมอืม
ดังนั้นเราก็เชื่อว่าเจตนาในการสร้างเราดี พระเราก็ต้องดีแล้วหลวงพ่อโสธรท่านก็ดีอยู่แล้ว นะครับก็ขอให้
พุทธคุณ
ใช้ มีหลวงพ่อโสธรนำทางนะครับสำหรับคนราศีพิจิกนะฮะ
นะคะค่ะอ่ะต่อไปค่ะเราไปที่ราศีธนูกันเลยค่ะราศีธนูค่ะเจ้าชะตานะคะดาวพฤหัสค่ะอาจารย์ค่ะดาวพฤหัสนี่
ครับ มาราศี ธนูฮะ
ดาวพฤหัสนี่อริไปอยู่อรินะคะ
ฮะ
หาดาวพฤหัสไปอยู่อรินี่เจ้าชะตาก็อาจจะไม่ smooth บ้างในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้
ไม่พอใจตัวเองครับ
ไม่พอใจตัวเองค่ะค่ะ
นะตัวเองเป็นอริตัวเองก็แปลว่าเราอะไม่พอใจในสิ่งที่เรามี
ด้วย อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ว่าก็น่าไม่พอใจเพราะ4 เดือนนี้ไม่ทำอะไรให้เลย
<laughs> ใช่ค่ะ
นะครับ4 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
ก็น่าน้อยใจแทนคนราศีธนูนะครับแต่ก็ไม่ต้องกังวลนะฮะนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเดือนเมษายนเนี่ย
อาค่ะค่ะ
ดาวพฤหัสดาวเจ้าเรือนตัวเองก็จะมาเล็งตัวเองแล้ว
จะมะเร็งค่ะ
นะครับก็จะทำให้เรามองเห็นปัญหาของตัวเอง ที่ไม่ประสบความสำเร็จมาตลอดปีเนี่ย
อืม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 
นะครับมาตั้งแต่เดือนเมษาปีที่แล้วเนี่ย
ค่ะ
ที่มันทำไมเราไม่ถูกใจเรื่องนี้เราไม่ถูกใจเรื่องนั้น
อืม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 
เดี๋ยวเราจะเจอเราจะหาเจอ
อืมอืมอืม
แต่เราจะเริ่มเห็นแววหาเจอ
ค่ะ
ตั้งแต่วันที่4 กุมภาพันธ์นี้
ค่ะ
นะครับดังนั้นความที่คุณเป็นอริตัวเองเนี่ยหรือว่าความที่คุณไม่พอใจตัวเองอ่ะมันจะเริ่มคลายความไม่พอใจ
ค่ะ
นะครับ4 กุมภาพันธ์
อืมค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ซึ่งจริงๆทางคนจีนเนี่ยเขาถือว่าวันนี้คือวันย้ายนักษัตรนะครับ
อ๋อค่ะค่ะ
นะคนที่จะไปทำพิธีแก้ชงต่างๆเนี่ยไม่ใช่เริ่มวันนี้นะครับ ต้องไปเริ่มวันที่ 4นะต้องไปเริ่มวันที่4กุมภาพันธ์
วันที่4 อ๋อ ค่ะ
ที่แก้ชงวันนี้เนี่ย เจ้ายังไม่มานะครับ
อ๋อ
เทพเจ้าไท้สวยเอี๊ยะที่มาประจำราศีมาประจำนักษัตรเนี่ยยังไม่ลงมาประทับ
อืม
นะครับดังนั้นไปเนี่ยไม่เจอองค์นั้นนะ
อ
<laughs> ยังไม่เจือ
ม
ต้องไปจะไปวัดเล่งเน่ยี่ไปวัด นาศาลเจ้านาจาซาไทจื้อ4กุมภาพันธ์แล้วค่อยไป
อ๋อค่ะค่ะ
นะ ส้ม4ใบก็ได้
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
นะครับมีน้อยก็น้อยครับไม่มีก็เอาส้มไป4ใบ
อาพอ
นะพอ
ค่ะ
นะครับแล้วก็คนราศีธนูเนี่ย
ค่ะ
ในความไม่พอใจของตัวเองอะครับ จะบอกว่า คิดผิดนะครับ
อืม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 
ไม่ใช่เป็นความคิดที่ถูกด้วย ถ้าเป็นความคิดที่ถูกก็ไม่เตือน
ค่ะ
แต่ตอนนี้มันเป็นความคิดที่ผิดแล้วมันดันมีเหตุการณ์ที่ ดาวมันถอยหลังด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับมันก็เลย ยิ่งทำให้เรางุนงงไปกันใหญ่
อืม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 
นะครับแต่บางคนนะอาจารย์ บางคนเนี่ยในช่วงที่ดาวถอยหลัง120วันอ่ะ กลายเป็นดีนะ
ค่ะ
ถ้าตอนเกิดเขาอ่ะ
เออเออ
ดาวมันถอยหลังเหมือนกัน
ถอย ค่ะ
นะครับตอนนี้ก็เลยต้องบอกว่า มันมีในคนที่เกิดราศีธนูเนี่ย อาจจะดีมา120วันแล้วก็ได้
อืม
เนี่ยนะครับนี่คือเรื่องหนึ่ง
ค่ะค่ะ
นะครับแต่ถ้าเอาแบบตามหลักจริงๆอ่ะ ราศีธนูเนี่ย มันจะมีความแปรปรวนเยอะ ในเดือนนี้นะครับ
อืม อืมอืม
เพราะว่าดาวมฤตยูเนี่ย
ค่ะ
ในตัวระวางเนี่ยมาประจำมาอยู่กับเขา
ใช่ค่ะค่ะค่ะ
ดังนั้นสิ่งที่เราถ้าเราไม่ปฏิวัติตัวเองคนราศีธนูเนี่ย จะไม่ประสบความสำเร็จ ต้องปฏิวัติตัวเองมากต้องเปลี่ยนวิธีการทำงานต้องปรับวิธีคิด
ค่ะ
นะต้องทำอะไรเยอะมากเลย
ค่ะ
นะครับแล้วก็จะดีขึ้น
ค่ะ
นะครับเรียกว่าพลิกหน้ามือเป็นพลิกหน้ามือเป็นหลังมือได้พลิกหลังมือมาเป็นหน้ามือได้นะฮะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ครับ
เพราะนั้นราศีธนูก็ไม่ต้องเป็นห่วงกับตัวเองนะคะ
เลิกเป็นห่วงตัวเองครับไปคิดวิธีการทำงานดีๆเลย
อ่าค่ะ <laughs> ค่ะนะคะอ่ะทีนี้มาดูการเงินชาวราศีธนูกันนะคะการเงินชาวราศีธนูคือดาวเสาร์ค่ะดาวเสาร์เนาะไปอยู่ในเรือนสหัชชะนั้นการเงินเนี่ยมันก็จะมาจากอะไรคะการวิ่งเต้น connection ต่างๆการวิ่งติดต่อการสังคม
นะฮะ Connection
connection ออกไปหาไปติดต่อวิ่งเต้นอย่างนี้แล้วก็อยู่เรือนดาวราหูด้วยดาวคู่โชคคู่มิตรด้วยมันก็ให้ประโยชน์กับคนราศี
ธนู
ธนูด้วยในเรื่องของ
เงินเยอะเนาะได้เงินเยอะเงินไม่ต้องกังวลเพราะถือว่าเงินเป็นเกษตร
เงินเยอะ ค่ะ ค่ะเงินเป็นเกษตรเยอะนะคะแล้วก็ได้คู่มิตรคู่โชคด้วยนี่ถือว่าดีนะคะ
นะฮะ แล้วก็เงินได้เร็วด้วยนะ
ค่ะ ค่ะอาจารย์
ปกติดาว
ค่ะ
ดาว ปกติเงินของคนราศีธนูเนี่ย ส่วนใหญ่ได้ช้าๆแต่ก้อนใหญ่ๆแต่รอบนี้จะได้เร็วๆแล้วก้อนใหญ่ๆ
ค่ะ ก็
โอ้นี่อันนี้ดี
ต้อง ค่ะดีเลยค่ะค่ะค่ะ
นะฮะแล้วก็เงินมาจากไหนนะครับ
ค่ะ ดาวการเงินค่ะดาวการเงินคือดาวเสาร์นะคะ
เงินได้มาจากผู้ใหญ่กับการงาน
ค่ะ ค่ะ
นะครับผู้ใหญ่กับการงานแต่ว่าการงานจะผิดพลาด
ค่ะ อืม
นะแต่ว่าผู้ใหญ่จะให้ทางที่ถูก ดังนั้น
ค่ะ
คนราศีธนู12วันแรกนะ10วันแรกดีกว่า10วันแรก
ธนู
ตั้งแต่วันที่3มาจนถึงวันที่11เนี่ย ให้ระวัง
อืมอืมอืม
เงินจะเสียหาย
อืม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 
เงินจะเสียเพราะงานเสีย
ค่ะค่ะ
ระวังงานผิดพลาดจนการเงินเสียหาย
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ นะคะ การเงินนะต่อไปค่ะการเงินแล้วไปดูการงานกันนะคะอาจารย์ค่ะเมื่อกี้อาจารย์หย่อนไว้นิดนึงแล้วเนาะ
ครับ ก็คือการงานเนี่ย
ว่าการงานน่ะ
การงานช่วงวันที่3ถึงวันที่10จะเสีย งานจะไม่ดี
ค่ะ
นะผมแนะนำว่าให้เอาเวลา 7-8 วันเนี่ยนะครับ
อืมอืมอืม
ไปดูระบบที่ตัวเองงานผิดพลาด
ค่ะค่ะ
แล้วคุณจะเจอทางแก้
ค่ะ
นะ
ค่ะ
ทางแก้ของคุณเนี่ยจะเปลี่ยนให้สิ่งที่เสียหายเป็นเงิน
อ่า
นะครับ บางทีบางบริษัทเนี่ย นะครับเขาอาจจะทำงานมาหลายปี
อืม
แล้วระบบมันอาจจะแคร็กไปบางส่วนแล้วเราก็ไม่รู้เราก็นึกว่างานมันก็เดินไปตามปกติ ช่วงวันที่3ถึงวันที่10เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่เราเนี่ย จะเข้าไปดูเรื่องระบบพวกนี้ได้
ค่ะ
เราจะหาเจอว่างานผิดพลาดตรงไหน งานตรงไหนที่เสียหาย
ค่ะ
จะหาเจอ
ค่ะ
นะครับคุณอาจจะจำเป็นต้อง ปรับแก้สัญญา นะครับอาจจะมีการ ยกเลิกสัญญาบางอย่าง นะครับเพื่อทำให้การเงินคุณดีขึ้น
อืมอืมอืม อืม
นะครับนี่คือสิ่งที่นักบริหารทุกคนอยากได้แหละ เพราะว่าการทำงานที่สำเร็จเนี่ย มันต้องอุดรูรั่วของตุ่มให้ได้ก่อน นะครับแล้วผมเชื่อว่าวันที่3ถึงวันที่10กุมภาพันธ์เนี่ยเป็นวันที่คุณเจอรูรั่วของตุ่ม
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ให้เวลากับเรื่องนี้เป็นพิเศษครับ นะครับถ้าเป็นบริษัทใครทำงานอยู่ หรือว่าใครเป็นผู้จัดการหรือว่าทำงานที่ในบริษัทนะฮะ เจ้านายสั่งแก้ปัญหาใดๆรีบรับเลยแล้วรีบทำนะครับคุณจะเจอปัญหาการวิธีแก้ปัญหานั้นในทางที่ดีแต่ถ้าในทางไม่ดี
ค่ะ
คุณอาจจะไปเซ็นสัญญาจ้างผิดพลาด
ก็ได้
ก็ได้
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ดังนั้นมีทางเลือกสองทาง ไปหาข้อผิดดีกว่า
อ่า
นะครับ
ค่ะนะคะ
ไปหาข้อผิดดีกว่า
ค่ะนั่นก็เป็นเรื่องของการงานนะคะ
ครับ
ก็คู่ไปแล้วมั้งคะอาจารย์ย่างเนาะคู่เนาะ
ยังครับ นะฮะ
คู่นี่ ไปอยู่
คู่มา สนับสนุนการเงิน
อ่า ค่ะค่ะ
นะครับแต่ก็เรื่องนี้ก็เหมือนกันนะเรื่องคู่กับเรื่องการงานของคนราศีธนูเนี่ยเป็นดาวดวงเดียวกัน
อืมอืมอืม
แต่ทายคนละแบบ
ค่ะ
คู่เนี่ยนะครับมาอยู่การเงิน
อ่า
นะ มาช่วยใช้เงิน
ช่วยใช้เงิน
<laughs> มาช่วยใช้เงิน แล้วก็มาช่วยหาเงินนะครับแต่หาไม่ค่อยได้ฮะแต่ใช้เยอะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็ระวังเรื่องคู่ลงทุนผิดพลาด
นะคะ นะคะ
นะครับ
ค่ะ หุ้นส่วนด้วยเนาะ partner ต่างๆพวกนี้
ก็ให้ระวังฮะถ้าเกิดหุ้นส่วนด้วยก็ให้ระวังเรื่องการลงทุนผิดพลาด
ระวังทั้งหมดแหละ เออค่ะนะคะ
นะครับการลงทุนผิดพลาด
ค่ะก็ไปละราศีธนูนะคะ
ครับ
จบครบถ้วนนะคะ
พระที่เป็นแก้วด้วยครับ นะครับเป็นพระแก้วพระแก้วเนี่ยเราก็เป็นเนื้อแก้วแท้ๆนะครับ ทำมาจากเยอรมัน นะครับเพื่อเป็นการ ทั้งเทิดพระเกียรตินะครับทั้งเผยแพร่ นะพระบารมีของหลวงพ่อโสธรนะครับ ครับ แก้วก็มีหลายสีนะครับเป็นสีประจำวันเกิดเลยนะครับอย่างที่เห็นไปเมื่อสักครู่นี้นี่คือสีส้มนะครับเป็นพระประจำวัน พฤหัสซึ่ง หลวงพ่อโสธรเนี่ยก็เป็นพระปางสมาธิเป็นพระประจำวันพฤหัสนะครับแต่ก็มีสีชมพูครับสำหรับคนเกิดวันอังคาร นะฮะแก้ว5นิ้วนะครับสีเขียวนะครับแก้ว5นิ้วสีเขียว คนเกิดวันพุธเขียวเหนียวซับใช่ไหมที่เขาพูดกัน นะครับมีวันจันทร์ด้วยสีเหลืองนะครับ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับเป็นสามกษัตริย์นะครับ12นิ้ว นะครับเป็นเนื้อองค์พระเนี่ยหล่อด้วยทองแดงทั้งองค์ นะครับแล้วส่วนฐานเนี่ยก็เป็นทองเหลืองนะครับแล้วก็ติดตา นะฮะของตำรวจนะครับอยู่ข้างหลังเนี่ยจะยกให้ดูยังไงดี ตรงนี้หนักมากเลย นะฮะ กล้องเห็นไหมฮะ เป็นสีเงินนะครับเป็นสีเงิน นะครับนี่ก็12นิ้วว่าทำไม่เยอะเลยนะครับรุ่นนี้ทำไม่เยอะ จากนั้นก็จะมี เป็นนี่ไม่ใช่หยกนะฮะเนี่ยเป็นทองเหลืองนะครับทำสี นะครับเป็นสีสนิมเขียวทำให้ดูเหมือนหยกเลยนะครับเป็นสองขอบนะครับ ใบหน้าก็งดงามมากนะครับมีทั้ง12นิ้วนะครับ องค์นี้ก็เป็น9นิ้ว นะครับแล้วก็จะมี5นิ้ว นะฮะองค์นี้พิเศษมากครับองค์นี้เป็นเนื้อเงิน นะครับเป็นเนื้อเงิน หล่อด้วยเงิน ขึ้นมาทั้งองค์ นะครับ นอกจากนั้นก็จะมีเหรียญนะครับเหรียญก็จะทำได้หลายแบบครับ ก็จะมีทั้งเหรียญ ย้อนยุคนะครับเป็นเหรียญอาร์มนะฮะ นะครับเป็นเหรียญอาร์มมีเหรียญสามเหลี่ยมนะครับ สามเหลี่ยมสองหน้า นะครับมีเสมานะครับสำหรับผู้หญิงนะฮะเสมาเล็กๆนะครับแล้วก็จะมีเหรียญมังกรนะฮะเพราะว่าปีนี้เป็นปีมังกรนะครับก็จะใส่รูปมังกรลงไปด้วยนะครับก็ในนี้ก็จะมีทุกเนื้อเลยมีทั้งทองคำเนื้อเงินเนื้อเงินหน้ากากทองเนื้อเงินลงยานะฮะเนื้อทองทิพย์นะฮะเนื้อทองแดงนะครับพิงโกเนี่ยนะครับนะฮะก็จะมีให้ ผู้ที่สนใจนะครับจะเข้ามาร่วมบูชาก็สามารถเช่าวัตถุมงคลไปบูชาได้ นะครับ